พามันมาเด้อแม่สิไปหาเอาอัน สมุดเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่นบ่เฮ้ยบ่แม่นสิไปเตรียมไว้เฮ็ดให้มันกินไปไปนางสมุดปากกาแม่สิเตรียมมาพร้อมเด้อ
เอ้ยคักแท้ดอก
ลูกอีนี่เห็นน้ำยายบ่ได้ได้ขอแต่เงินได้
ยายขี้ถี่อย่าไปขอยายเงินยายนั่นยายเอาไว้แต่ซื้อแต่เลขยายขี้ถี่นั่นยายบ่ถือเลขดอกเนาะลูกเนาะอีลำไยมันไปไสล่ะยาย
ฮะ
ฮะมันไปไสอีกล่ะมื้อนี้แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่คงแต่นำหา
หมู่นี่เนาะนำหาตะกันต้องไปทางไหน
อ้าวไอ้นำหาตัวเนาะ
เฮ้ย
มื้อใดก็บ่เห็นหัวเห็นหางจักเทื่อเดี๋ยวนี้ติดหมู่ติดพวกได้มันเดี๋ยวนี้
โอ้แปลกเนาะอุ้ย
นำหาแต่หมู่แต่พวก
แม่
อันใดล่ะแน่วะ
ข่อยสิมาขออนุญาตเจ้าพาหมู่มา
พาหมู่มาหยังอีกอีนี่
เอามากินเหล้ากินหยังสั่นแหม
อุ้ยเดี๋ยว
บ่ได้บ่
เดี๋ยวสิเอามาได้
คือสิบ่ให้มา
เฮ้ย
เออ
เปลืองอ่ะ
เกิดเป็นหมื่น
เออ
บ่ไปหาหมู่ก็มาให้พาหมู่มาเฮือน
เอากูไปหาหมู่กะว่ากูก็กูสิพาหมู่มาก็สิบ่ให้กูพามาบาดนี้
สิพามาอีหยังโต
เอามันจังได้
มายามใดกับข้าวกับน้ำบ่ยั่งน้ำตู้น้ำแตงนั่นหามาให้แตะหมู่กินเบิด
โอ้ยมันจังบ่เน่ามันจังบ่บูดตัวมึง
ไอ้บูดหามันหยังกูซื้อมาว่าทันได้กินมึงก็พาหมู่มากินเบิดแล้ว
เฮ้ย
ให้มันแน่ๆแม่
โอ้ยจังว่าสิเว้าอยู่นี่ล่ะ
อู้จะอีหยังดอก
เกิดเป็นมือเป็นแว่นก็คือเว้านี่ล่ะจะอีหยังสิไปชวนมันมาหยังก็หมู่นั่นแหม่
เจ้านั้นพลาดแล้ว
เอา
หมู่ข่อยมานั่นเวลามันกินเหล้ามันเมานี่มันบอกเลขถูกสามโตสองโตพุ่นเด้เจ้านั้นพลาดแล้วค่ะเจ้าบ่ให้ข่อยเอาหมู่มานะ
อุ๊ย โอ้ยอุดบ่แม่นจันบ่
จ้างเจ้าบ่ให้มันมาแล้วข่อยก็สิบ่พามันมาดอก
โอ้ย
อิหยังอีกเท่าอันนี้
มันสร้างอะไรเป็นจะอีอันนี้ห่วยอย่าสิงอนสงอกสงอกไปจักสันแหม่พามันมาโลดขันเป็นจังสันนั่นกูมากตัวอ้างอันอย่าสิเว้าจังสันเด้อพามันมาเด้อพามันมาเลยแม่น่ะซื้อหมูมาไว้อยู่ในตู้นั่นสองกิโลน่ะบักบักว่าหันนั่นล่ะบักมันเมาเหล้าแล้วเว้าพื้นเลขน่ะนะโอ้ยพามันมาเด้อแม่สิไปหาเอาอัน สมุดเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่นบ่เฮ้ยบ่แม่นสิไปเตรียมไว้เฮ็ดให้มันกินไปไปนางสมมุติปากกาแม่สิเตรียมมาพร้อมเด้อ
เอ้ยคักแท้ดอกว่าหันมึงให้เขาบ่ให้เขามาคันเขาเว้าเรื่องเลขน่ะหูสั้นสั่งลอง
ฮะ เอาเดี๋ยวมันเมามามามันหลงบอกแม่
เฮ้ย
เฮ้ย
อีหยังก็ได้ถ้ามีเลขได้เบิดคุอย่าง
แม่น เฮ้ยผลพลอยได้เฮา
เฮ้ย โพดโพ
แพ้ได้อีก